หากล้วยบ่มใส่บุญก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ได้เวลาสิได้หากล้วยบ่มใส่บุญละ โอ้ย อ่ะ นี่แม่นละติเนาะ เห็นบ่เนี่ย หมากในต้นเลยเนี่ย นั่นเห็นบ่ เอาก่อนครับ กล้วยมาแล้ว กล้วยมาแล้ว ได้กล้วยมาแล้ว ก็จะมาบ่มก่อน วิธีบ่ม ใบสำสาเนาะ ดูบ่ดู วิธีบ่ม ใบสำสาฮองพื้นไว้สิ นี่ฮองไว้สิ มันออกกันเลย นี่นะ นี่มันตัด เหนื่อยมาก มาตัดออกสิล่ะ ตัดออกก่อน ทาไว้ เดี๋ยวออก เดี๋ยวออกก่อน ไปตัดหน้าต้น มันก็ย่านมันนั่นเนาะ เห็นบ่ เอาแล้ว บางคนเราก็ยังบ่นั้น นี่ ได้จังซี่แล้วกะ เดี๋ยวเอาออกทีละขั้นตอนก่อน หรือว่าชุดนี้แกก็จ่งไว้แต่ใส่บุญคักๆ จ่งไว้แต่ใส่บุญ สี่หวี กล้วยปีนี้เคี่ยวบ่ใหญ่ปานใด ห้าหกหวีสูงสุด ปกติมันจะได้ยาวๆ อ๋อ ดินเฮาบ่ดี ดินคูสา เป็นดินมันซื่อ เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นโล หลังจากนั้นก็ ฮองจังซี่ กล้วยนี่บ่ต้องไปล้างน้ำเด้อ มันอาจจะสุกพร้อมกันก็คือ เอาลงไปพร้อมกันเลย ถ้าบ่อยากให้มันสุก มันสุกแต่ละหวีละหวี เฮาเอาไปแช่น้ำ อันนี้อยากสุกพร้อมกัน แช่น้ำไว้จักชั่วโมงหนึ่ง 30 นาทีนี่แหละ อันนี้อยากให้มันสุกพร้อมกัน เอามาลงนี่เลย เอามาลงไว้เลย ลงไว้เลยเสีย ลงไว้สิแล้วก็ ใบสำสา มาโปกไว้เลยบัดนี้ ใบสำสามาโปก โปกไปโปกไว้ก่อน ใบสำสานี่มันเป็น วัชพืชที่เอิ้นหยังล่ะ สร้างอุณหภูมิให้ร้อน ให้บ่มกล้วยให้สุกไว สุกสม่ำสุกเสมอ แต่ก่อนเฮาบ่มี แต่ก่อนตะกี้เนาะ อันตะเกียง ใส่ตะเกียงแก๊สเนาะ แก๊สเป็นก้อนนะ มันก็เอามาลง ใส่บ่มแก๊ส บ่มแก๊สนี่มันสิบ่หอม ฉิว ฉิวแก๊ส แต่ว่ามันสุกเร็วเลยล่ะ มันแบบธรรมชาตินี่ นี่มันใส่สีแบบธรรมชาติ เอาไว้สิ เอาอีกจักเครือก่อนเนาะ เอาอีกจักเครือหนึ่งก่อนเนาะ เอาอีกจักเครือก่อน จั่งมา ไปว่ากันอีก นี่วิธีการ เอาลงไว้ซี่แล้ว เอาลงไว้ซี่ เดี๋ยว อันนั้นเราพา เอาผ้า เอานั่นล่ะ ถุงปุ๋ยมาปิดไว้ เอาอีกจักเครือก่อน บ่ได้เต็มปานใด เดี๋ยวมาตัดอีก มาจักเครือก่อนเด้อ รอแป๊บนึง บัดนี้เครือที่สอง บัดนี้ เครือที่สอง ตัดเครือมาเลย มาวางลงก่อน ต้องไปยกหลายหม่องมัน เกะกะเกะกางตัว ลงหม่องมันโลด วางลง ลงมาจะใส่บุญ คักคักหล่อน <laughs> ใส่บุญเลย ถึงมันสิบ่เครือใหญ่ก็ ขอให้ได้เป็นกล้วย ได้ใส่บุญ บุญนำเพิ่น ได้ใส่เกลือใส่หวีเลยครับ บ่ นั่นสิ บ่โดน บ่โดน มันนี่ใบสำสาลงคือเก่าละ สามชั้นเลย สำสาลง สำสาลง เห็นบ่ โปกเรียบร้อย เนาะ อันสุดตอนสุดท้าย เอาถุงยาง ถุงยางนี่ถุงปุ๋ยอะ ยางก็มัด ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ได้ ปิดฝาไว้มัน บ่ให้อากาศตัดลอดนะ นะ บ่ให้อากาศเข้าว่าเด้อ เดี๋ยวเอาเชือกมามัด เดี๋ยวหาเชือกก่อนแป๊บนึง เชือกมันก็บ่อึดดอก เชือกมามัดเลย เสียบ เสียบมามัดอีกทีเลย ถือว่าใช้ได้เนี่ย ไว้ส่ำนี้ หาหม่องเก็บก่อนบาดนี้ เป็นเสร็จพิธี แล้วก็ถ้ามาเบิ่งผลงานได้บัดนี้เด้อ <laughs> ถ้าเบิ่งผลงานก่อน เอาส่ำนี้ก่อน